นี่อีกจุดหนึ่งที่เฮามาซื้อวัตถุดิบครับ ครัวสมศรีโต๊ะจีน ผู้จัดการอยู่พอดีแล้วครับมื้อนี้สวัสดีครับมื้อหมาน เอาแผ่นปอเปี๊ยะ5 โลครับ นอกจากเฮาจะมีโต๊ะจีนอาหารดีๆแล้ว ทางร้านเฮายังมี อาหารแห้ง อาหารแห้ง
มันก็มีอาหาร
อาหารสดก็มีเนาะเฮียเนาะ
ครบทุกอย่างครบทุกอย่าง
ครบทุกอย่างนะครับบ่มีตั้งแต่โต๊ะจีนเลยครับเฮามีซุอย่างเดี๋ยวสิพาย่างเบิ่ง
อย่างครับ
เดี๋ยวสิพาย่างเบิ่ง นี่ครับ
เนื้อหมู
เนื้อหมู สะอาดทุกวันนะครับใหม่ทุกวัน ปลาท
ได้หมดครับ
ู
ปลาทูไก่มีหมดทุกอย่าง
นี่ครับอาหารสดปลาทูไก่แน่เฮียพาเลาะเบิ่งครับวันนี้มีหยังแหน่ครับเฮียเนี่ยนำเสนอได้เลย
ก็จะเป็น ผักรวมมีผักรวมมีปูอัด
ครับ
มีหลากหลายนะมีหลายยี่ห้อครับผมมีพวกปลาหมึก
ครับ
ปลาหมึกก็มีหลายแบบมีพวกเนื้อปลาดอลลี่เนื้อปลานิล แล่โก มีพวกหอยพวกกุ้งสด
ครับ อืม
มีหมดทุกอย่างกุ้งสด กุ้งสดหอยแมลงภู่นะฮะ
ครับ
หอยแมลงภู่ตัวใหญ่ก็มีนะฮะทำส้มตำนะฮะทำผัดไทยนะครับ
ครับ ครับ
พวกปลาทูสดก็มีสดๆนะปลาทูสดๆหอยแมลงภู่จากนิวซีแลนด์
ครับ โอ้
ครับผม
นี่มาที่นี่ ได้ครบทุกอย่าง
เนื้อปูสดๆมีเนื้อปูก้อนมีนะครับไปทำผัดกะเพราได้ผัดพริกได้
ครับ ครับผม
ครับ
นี่วัตถุดิบ
แล้วพวกนี้ก็จะเป็นพวกชิ้นส่วนไก่
มีผักสดพร้อม
ผักสดนะครับ มีพวกกุนเชียงก็มีฟักทองปลาหมึกแห้งปลาแห้งมีหมดทุกอย่างพริกแกงมีทุกอย่าง
ครับ
ผักสดตามฤดูกาลมีทุกอย่าง
อืม
ช่วงนี้ก็พวกเฟรนช์ฟราย นะเฟรนช์ฟรายไปทอดนะครับ
ครับ
ฟราย
มีสุแนวครับ
มีทุกอย่าง ทอดมันปลากาย
อืม
เต้าหู้ปลา
ครับ
ก้ามปูเทียม
โอ้
พวกนี้ชิ้นส่วนไก่มีทุกอย่างปีกไก่ปีกบน
ครับ
ปีกบนปีกเต็มพวกน่องพวกสะโพกมีหมดทุกอย่าง ไส้ตันหมูสดๆมี
โอ
นะครั้บมีทุกวันสดทุกวัน
ครับ
นะครับ แล้วก็พวกลูกชิ้น ลูกชิ้นมี ทุกอย่างหมูเนื้อแล้วก็เห็ดมีหลากหลายนะครับ
ครับ
เมนูเพื่อสุขภาพเห็ดเข็มทองเห็ดออรินจิ เห็ดหิมะ
ครับ
มีทุกอย่าง
อา
ลูกชิ้นหมูเนื้อเอ็น ฮอทดอกมีลูกชิ้นเนื้อแท้มีหมูแท้มีหลากหลายนะครับฮอทดอกมีหลายอย่างมีชีสมี
ครับ
ปลาลูกชิ้นปลาระเบิดมี
อืม
นะครับ พวกจ้อมีไก่จ้อ
ครับ
ครับ แล้วพวกนี้ก็ความหลากหลายนะครับ
ครับผม
แล้วก็มีเป็ด เป็นตัวมีฮะราคาถูกครับปกติถ้าเป็ดบ้านเราตัวประมาณ500 บาทที่นี่ประมาณ280 บาท
โอ
นะฮะตัวใหญ่ฮะตัวใหญ่
้ ครับผม
ครับ
นี่นะนี่คือเฮียเพิ่นพาเบิ่งร้านนี้นี่ส่วนเดียวเลยครับนี่ข้างในพี่น้องเบิ่งเอามีเบิดซุแนว พี่น้องจัดการจัดงานนี่ครับมาหาได้เลย
ได้ครับได้เป็นงานสีดำนะฮะมาใส่บริการก่อนเข้าเอาของไปใส่แล้วเสร็จงานละจังมาเกียรตังทีหลัง
มาหาได้เลย ครับ ได้เลยโอ
นะครับเปิดให้พี่น้อง้
สุดยอดสุดยอด
ของอำเภอโพไซเฮาได้เลยครับ
ครับผม นี่ปอเปียะผมมาซื้ออยู่นี่ละนะไปทอดส่งพี่น้องก็ได้
ครับผม สดทุกวันปอเปียะก็เก็บในห้องอุณหภูมิห้องเย็น
ครับผม
10
จะได้กับมาโพไซเฮาอยากจะได้ของสดทุกมื้อมาที่นี่ครับ ครัวสมศรีโต๊ะจีนนะนอกจากสิมีโต๊ะจีนไอ้รสชาติดีราคาบ่แพงคุยกันได้ไอ้เฮียใจดีไอ้เฮียใจบุญนะฮะไปเฮ็ดบุญทุกหม่องทุกบ่อน ยังมีอาหารสดอยู่ร้านอาหารแห้งอยู่ร้านนี่เฮาก็มีจำหน่ายตลอดทุกๆมื้อเนาะครับ
ครับผมทุกวันครับสดทุกวันครับ
ครับผมครับ ขอบคุณครับผมสวัสดีครับ
ครับ